ได้เยอะไหมครับคุณแม่
ประจำจ้ะ
ได้หลายอยู่เด้
โอ้ได้หลาย
ได้เยอะ
อันนี้ได้กันทุกคนเลยหรือว่ายังไงครับ
จ้ะ
โอ
โอ้เป็นลูก้สาวลูกเขย
คนเลยนะครับ
ลูกสาว
มาน้ำกัน
ลูกสาวกับลูกเขยก็ได้เหมือนกัน
จ้า
โอ้กำไรรุ่นแรก
อันนี้รุ่นแรกเพิ่นว่ามันหมดแล้ว มันหมดแล้ว
คุณแม่ย้ำอีกครั้งครับเลขที่ชอบงวดนี้ครับคุณแม่
อันแม่ก็สอบ161
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ อยู่กันที่ปู่องค์ดำนะตอนนี้ก็มี เนี่ยลูกศิษย์ของอาจารย์น่าจะได้โชคหรือเปล่าเนาะ
จ้า ก็ได้มาตลอดนั่นแหละมันปู
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนกันเนาะครับ
มาแต่ของไข่ไหมจ้า
ของใส่
อ๋อเป็นยังไงครับได้โชคเหรอครับ
จ้า
เอา
โอ้
คนได้โชค
โหได้บนล่างเลย
จ้า
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ได้ประจำนั่นแหละ
โอ้ได้ประจำเลยเหรอครับ
ได้ประจำเลย
ได้เยอะไหมครับคุณแม่
ได้น้ำปูประจำจ้ะ
ได้หลายอยู่ดิ
โอ้ได้หลาย
ได้เยอะ
แม่เพิ่นบอกได้เยอะนะครับทุกท่าน
เยอะ
อันนี้ได้กันทุกคนเลยหรือว่ายังไงครับ
จ้ะ
โอ
โอ้เป็นลูก้สาวลูกเขย
คนเลยนะครับ
ลูกสาว
มาน้ำกัน
ลูกสาวกับลูกเขยก็ได้เหมือนกัน
จ้า
โอ้คุณแม่ได้ไหมครับ
ได้คือกัน
บ่อันเพิ่งจะมาครั้งแรกนั่นล่ะมานํพี่น้อง
อ๋อแต่ว่าสามท่านนี้ได้หมดเลยเนาะ
ยูทูบค่ะ อันนั้นเพิ่นบ่ซื้อเลขจักเที่ยดอก
อ๋อ
ว่านี่ล่ะสิซื้อปูมันจะให้อยู่
ว่าอันยูทูบเฮาได้แบบใดคะเพิ่นไปอันใดก็จ้า
อันคนบ่เคยซื้อครับมักซื้อ
แม่น
ผู้เพิ่นไปบอกให้จุดธูป
ขอเพิ่นนี่แหละจ้ะ
อันก็ขอเพิ่นนั่นแหละจ้ากันแล้วได้
อื
ขอว่าแล้วมา
ม
ได้
จุดธูปขอบ่ค่ะ
จ้า
มันตะกี้ก็ได้เลขน้ำได้น้ำอาจารย์นั่นล่ะแต่
อืม
ครับ
ก็ได้แต่น้ำเพิ่นนั่นล่ะขอยัง
เพิ่นปลูกเรื่
<laughs>
แต่มะขามหวานเพิ่นผลไม้
อยอยู่ตัว เพิ่นปลูกเรื่อยอยู่ปลูกทุกวันนั่นล่ะ
อันนี้ ก็มีข้าวเหนียวไหนมีข้าวเหนียวกับอย่างเนาะมะขามบ่ครับ
ข้าวเหนียวมะขามหวานแต่นี่
อืม
มีแต่ของหวานผลไม้
ฟันดีอยู่บ่ครับเนี่ย
จ้า
ได้ฝันอยู่บ่ครับ
ฝันกับฝันเห็นแต่แบบเป็นงูเป็นหยังสิมาหาจังซี่ไหมจ้ะ
โอ้ฝันเห็นงู
ฝันเห็นเป็นงู
จ้ะกับฝันเห็น
นะครับ
อืม
ปูนน้ำนี่แหละเป็นปูกับ
จ้า
งูก็คือว่าล่ะเนาะ
จ้า
ครับ
คือจังปูมาหาจังซี่ไหม
อื
ครับ
มฝันเดียวกับอาจารย์นอตตี้เลยอาจารย์นอตตี้ก็ฝันเห็นงูเหมือนกันนะงวดนี้
แม่นงวดนี้ได้เพิ่นฝันว่าแม่นติ
อืม
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นงูหลายว่าซั่นตัว
อืม
ใช่ครับ
ก็เบิ่งติดตาม
ฝันตรงกับอาจารย์เลยนะทุกคนนะ
เพจเพิ่นอยู่ตลอดจ้า
ฝันตรงกันเลย
มันมาที่
ฝันเห็นงู
มีผลไม้น่าจะเก้าอย่างเนาะ
จากหลัง เห็น
จ้ะผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่าง มีบักขาม
ไปที่มันเลยปีน้อยผลไม้ก็
สาลี่มะกล้วย แก้วมังกรหมากแอปเปิ้ลนะครับมะส้ม
ใส่หมดเลย
ทับทิม
ก็มาหาปูประจำ
มะขามหวานข้าวเหนียว
ชมพู่
นั่นล่ะมาหาอาจารย์
นะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับ
ปูกับ ต้ม
ก็
ทับทิม
ไป
งวดนี้มีตัวเลขที่ชอบในใจหรือยังครับคุณแม่
ส้ม สาลี่มีอยู่เด้กล้วย
โอ้ชอบเลขตัวไหนเนาะคุณแม่
อันแม่ก็ชอบ เรื่องของอาจารย์และเรื่องของแม่ในใจนั่นล่ะ
อืมของอาจารย์ก็ชอบเนาะ
เอาของจ้า ในใจมันหยังเนาะค่ะเผยได้บ่เนาะ
แต่ของคุณแม่เป็นตัวไหนครับคุณแม่
อุ้ย
ความลับอยู่บ่
แม่ก็มากอัน มีหกน้ำอาจารย์อยู่เดิ
มา 68กับ 83นำอาจารย์นี่เด้
แต่ว่า มัก 61น้ำอยู่
โอ
อืม้
นี่คือที่นอกเหนือจากของอาจารย์เนาะ
จ้าในใจแม่ก็มัก61
ครับ
อาจารย์แล้วมันมี 62เนาะ
38
ครับผม
อืม
แต่ก็ยังเป็น 6 ยังเป็น6
มีโอคือกัน
ก็บ่แน่เด้ค่ะ
อยู่เนาะ
แม่นก็มักอยู่คือกัน
ค่ะเพราะว่าก็หกอยู่
ก็ชอบ6เหมือนอาจารย์นะครับแต่ว่า
แต่อาจารย์เน้นเลยนะ
จะเพิ่ม61เข้ามาเนาะ
เน้นเลยหกอย่างหกสอง
แต่ว่าหันนั้นก็อันลูกสาวก็ได้อันธูปอันที่อาจารย์ได้อันเด้ เพิ่นได้ 93เนาะ
อืม
ก็เพิ่นก็เลยซื้อเอาแหม63แหม
อ๋อ ครับ
อ๋อ
แต่
กลับหัวเอา
หัน
ซ้ำว่าได้น้ำปูคือเก่าเด้น้ำอาจารย์คือเก่า
โอ้เอากลับหัวเอาเนาะ
แม่น
อืม
อันซื้อเป็นก็ได้น้ำเพิ่นตลอด
อืม
คือเก่า1161น่ะเนาะ
นั่นล่ะ เนาะ
งวดน่ะเนาะ
คือ 91ตอนนั้นเนาะ
อันใดที่ อันใดที่มีเก้าหรือมีหกนะให้
แม่นค่ะ ให้หันหันเอาทั้ง
แม่น
กลับหัว
สอง
เอาทั้งสอง
หันเอา
อืม
กลับเอาก็ได้สุเทียละ
แม่เพิ่นบอกว่าได้เยอะนะครับงวดนี้ได้เยอะ
ได้เยอะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถามมาได้เท่าไหร่นะครับ
ก็ได้ทุกงวด
ได้ทุกงวดจ้ะ
ได้ทุกงวดเลย
โอ้ได้ทุกงวดเลย
มาจากของใช้
เที่ยวอันเกียรติเก่านั่นอันเจ้ามือบ้านแม่แห่งนี้ไปว่าท่านได้มาอยู่เด่น
อืม
ได้เทั้ง3ตัว2ตัวเนาะ
ตัวนี้เลยติแม่
หนีเลยบ่ได้จ่ายเงินกันเท่าเดี๋ยวนี้
อืม79ยังไม่ทันได้เงินเลยนะคุณแม่บอก
บ่ได้เลยบ่ลง
<laughs> อืม เนี่ย
ครบเนาะ อันข้างหน้านี่มีพานบ่จ้ะเพราะว่าสิไหว้ข้างหน้าอันปูอัน
ศรัทธาปู่นะ น่าจะมีอยู่ครับเดี๋ยวติดต่อที่ซุ้มดอกไม้ก็ได้ครับเจ้าหน้าที่ที่
จ้ะ
เอามานี่ไปบ่ได้บ่
ซุ้มดอกไม้ ก็ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกัน
ได้ครับ
บ่ใส่อันผลไม้ไป
ได้ครับได้
มาผลไม้บ่ได้เดี๋ยวไหว้
เนาะ
เดี๋ยวจะเอาไปไหว้ปู่อนันต
ปู่แล้ว
อืม
นาคราชด้วยเนาะแล้วก็ย่าอุสาวดี
ไหว้ปู่
อืม
เอาน้ำออกก่อน
แต่ว่าปูกับยาซะก่อนเฮา
มา นี่ฮะ <coughs> แล้ววันนี้จะจุดธูปจุดอะไรไหมครับคุณแม่
อืม
อัน
หรือว่ามั่นใจตัวที่ชอบอยู่แล้วครับ
ก็บ่ค่อยจุดดอกมันก็ตรงกับอาจารย์ได้สุเที่ยแหม
ตรงกับอาจารย์ก็คือโอเคแล้วเนาะ
เออ
แม่ชอบ
จ้า
ครับผม
61เข้ามา68
ยกไหวไหมครับยกไหวไหม
กำไรนี่ของอาจารย์ครับเนี่ย
จ้า
กำไรเนี่ย
โอ้
แต่รุ่นแรกพุ่นตัวเด้
บู
รุ่นแรกตั้งแต่รุ่น
ชากำไรของอาจารย์ด้วย
จ้า
เป็นสีเงินเงินอยู่
นี่แม่นเหมือนนั่นล่ะนี่
โอ้ที่คอก็มี
แม่นเบิด
นี่ผมขอดูหน่อยนะครับมายื่นแขนออกมาหน่อยครับ
มีหลายเด้อัน จ้าเก้าเสียนเก้าหยังอัน
นี่เดี๋ยวพลิกขึ้นมานี่แหละ
ปู่องค์ดำเก้าเสียนลูกเขยก็ได้บูชาเพิ่นไปไว้อยู่เฮียน
นี่ กำไรเนาะกำไร
แต่โดนแล้วเอออันนี้รุ่นแรกเพิ่นว่ามันหมดแล้ว
รุ่นแรก
มันหมดแล้วค่ะว่าสิบูชาหมด
จ้า
กำไรรุ่นแรกแล้วก็ที่คอ
ใส่พระเวทเลย
พระเวท
ด้วยนี่
ไม่เป็นไร
ศรัทธานะครับศรัทธาจริงๆนะ
ชนะรุ่นรวยตัวนี้ <laughs> ชนะจน
แม่นอีหลี บ่แม่นเด้นี่รุ่นชนะจนนี่ลูกสาวได้ผู้เดียว
นี่ฮะ โอ้ลูกสาวจับสองเลย
อืม
สองสีเลย
จัดสองเลย
<laughs>
ของผมกับธนจนอันหนึ่งนะ
สีทองกับสีดำ
อืม
แต่ว่าสีดำเนี่ย ของผมก็ธนจนเหมือนกัน
ผมยังไม่ได้จนเลยผมต้องบูชาก่อนผมอยากชนะจนเหมือนกัน
เนาะ แม่นอีหลี
<coughs>
ชนะจนอีหลีเด้อของอาจารย์
โอ้นี่นะฮะ
แม่นอีหลี
คุณแม่เพิ่นฟันธงเลยเพราะเพิ่นได้มาทุกแทบทุกงวดเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ตอนเก้าเกียรตินั่นเขาบ่ได้เงินเจ้าคนแม่ได้แสนกว่าแม่ได้เงินผู้เดียว
ได้คนเดียว
โอ
เจ้ามือจ่ายแม่ผู้เดียวแม่
้ อ๋อ
บารมีปู่คุ้มครองแม่เลยวางสิ
ครับ
ครับ จ่ายแม่เสร็จก็หนีเลย
แม่น
<laughs>
ผู้อื่นเขาบ่ทันได้เงินเท่าเดียวนี้
โอ้
แต่ว่าแม่นั่นได้แสนกว่าแม่ได้เงินหมดสุบาทเลย
โอ
อืม
้
อันนี้แม่ก็เลยตอบเขาไปว่าบารมีปู่นี่คุ้มครองแม่
ครับ
เพราะว่าเลขนี่แม่ได้มาน้ำปู่กับอาจารย์
ครับ
อืม
บ้านนั้นเงืดเหมิดเขาบ่ได้เงินเจ้าคนได้แต่แม่ผู้เดียว
อืม
อืม
ใครจะว่า
อันที่979นั่นนะ
ครับผม
ครับสามตัวน่ะ
แม่ได้ถึงสามตัวถึงสองตัว
โอ
ถึงลางอีก61
้
เหมือนเราเลย
อีก
ครับ
เราก็ทั้งสามทั้งสอง
เออ
อ่ะก็
อืมมันมีปูเนาะ
นั่นแหละใครจะว่ายังไงก็ช่างเนาะแม่เนาะศรัทธาเหมือนเดิม
แม่นเออ
ครับ เพราะว่าเราเอาเป็นเนาะบางทีดวงเราสมพงษ์กันด้วยเนาะ
แม่น บ่เคยตีบ่เคยว่าอันอาจารย์เด้แม่นแต่บ่ทันได้รู้เรื่องอาจารย์บอกเลขบอกหยังแม่ก็ซื้อประจำแหม
ครับ ครับ
ก็ถือโทษเพิ่นบ่ได้แล้วเนาะอันยามเลข
ครับผม
ครับ
บ่ออกบ่หยังสิก็บ่ได้
อื ม
แต่ว่าเฮามีศรัทธาเนาะ
ครับ
แต่ว่า
ถือบ่ถือก็บ่ได้ว่า
บ่เคยว่าเด้ ได้หลายอีหลีตอนเก้าเกียรตินั่น
อ้าว <laughs> ก็ดีเลย
บ่มีผู้ใดเงินเท่าเดียวนี้แม่ได้ผู้เดียว
อืม อืมนี่อ่ะ
แน่นอนแน่นอน
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะ
ฟังแต่ว่า เมิดบ้านนั่นเขาเจ้าเว้าเมิด
ครับ
ครับ
ว่าอันมียายนี่ได้ผู้เดียวนั่นแหมเขาจ่ายผู้เดียวนี่
อืม
ยายก็เลยบอกว่าบารมีปู่คุ้มครอง
ครับ
อืม
เพราะว่ายายนี่ได้มาน้ำปู่กับอาจารย์
ครับ
ครับ
อันบ้านหนองบัวกิ่งของไส้แหมอยู่ของไส้เด้
ครับ
อ
หมู่ข่อยอยู่ของไส้มาประจำมันล่ะเพิ่นรู้จักอยู่
ืม
พอใจคุณแม่แล้วชิ่งหนีเลยป่ะเนี่ย
ครับ
แม่น
หืม ชิงหนีเลย
คนอื่นบ่ได้เลย
เออเจ้า
คนอื่นไม่ได้ได้แต่แม่เพื่อนคนเดียว
มือหนีเลย
จ่ายคนเดียวก็เปิดเลย
เออ979เขาบ่ทันได้เงินหมดบ้านเลย
ถูกหมดบ้านเลยบอก
อืม
ถูกหลาย
มีออดหลอด
อืม
มาที่นี่ฟังแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เงินแหม เพิ่นก็เลยเว้าว่าแม่คือดวงดีแท้ได้เงินผู้เดียวแหม
อืม
แม่ได้ตั้งแสนกว่า
แสนกว่า
อ
อืม
ที่เหลือก็จะแสนเหมือนกันหมดมั้ย
ืม
เขาก็ถูกหลายคือกันแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้
โมแต่หนี
เขาเจ้ามือคือบ่จ่ายเพิ่นบุเนาะ
อ๋อว่า อืม
ก็ลิตนเพิ่นอยู่เด้
ครับ
อืม
ครับผม
แม่ก็เลยได้บอกแต่ว่าแม่ได้ บารมีปู่คุ้มครองได้มาแต่น้ำปู่
อืม
ก็เลยได้เงินแหม่ก็เป็นบุญของแม่อยู่ดอกเนาะ
ครับ
ใช่
แม่น
ถ้าแม่นแม่ถูกแสนกว่าบัดนั้นบ่ได้เงินแม่ก็ซอกตายแล้ววะ
<laughs> และงวดนี้แม่ได้ตัวไหนบ้างนะครับที่ว่าได้ล่าสุดเนี่ย
อันแม่ก็มักเลขน้ำอาจารย์นำเด้ ก็แม่ก็มัก61
อืม
71นี่ล่ะเลขในใจ
ครับผม
อืมเลขใน
ครับผม
อ๋อเลขในใจ
ใจมาแล้วก่อนที่อาจารย์จะปล่อย
เออ
16 กุมภาเนี่ยเนาะ
อีกเหรอ
แม่น
โอ้มีเลขในใจก่อนอาจารย์
นอกนั้นก็สิซื้อน้ำอาจารย์คือเก่า
ครับ
ครับ
ศรัทธาศรัทธา
ก็ยังมีหกเหมือนอาจารย์
เออ
เหมือนเดิม
เออ แม่ก็มักของแม่
อืม
แม่ก็ซื้อของแม่ไปตลอดเด้
ครับผม
ครับ
นำอาจารย์แม่ก็ซื้อคือเก่า
สมมุติกรณีอาจารย์ให้หกมาอย่างเงี้ยแม่ก็อาจจะไปกลับหัวหรือว่าอะไรด้วยเนาะเพราะว่าเอาเป็นนะ
เออ สมมุติว่าอาจารย์ให้ 63จังซี่แม่ก็ซื้อ93 นำจังซี่นะแม่ก็เลยได้
อื ม
ก็ต้องมีทุนเหมือนกันนะเนาะ
ครับผม
อืม
ครับ
ใช่อ่ะ
พูดถึงเนาะ
แม่ซื้อมาทีละหลายอยู่ดิ
โอเค
ที่รับชมนะคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
2-3 หมื่นพุ่นดิ พายเงินสดไปซื้อ
เอดมินเดี๋ยว add ไลน์คุณแม่หน่อยนะ
แม่นอีหลีเขาบ่ให้เซ็นเด้อ
add ไลน์แม่ไว้หน่อย
เออ เขาบ่ได้ให้แม่เซ็นเด้อ
ถูกยึดกี่งวดแล้วนี่
ถือมาตั้งแต่02พุ่นเด้อ
อื
ศูนย์โอ้โห
ม
ถือมาตลอดเลยเด้อ
ถูกมาตลอดเนาะแม่บอก
อือ บ่ได้อะ
02 03
446นั่นลูกสาวแห่งได้สามตัวได้แสนกว่า
ครับ
ที่มาหาอาจารย์นั่น
โอ้โห
ตอน 446นั่น
เนี่ยครับจี
ที่อาจารย์ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี มันเลยออก446กันในลูกสาวได้ทั้งสามตัวสองตัวอือ
446 แล้วก็ล่าง 44มันบอกโอ้ ตั้งแต่รถแห่น่ะ
อืม
ได้หลาย
ได้มาเขาไหมรถแห่
มาตลอด
มาตลอดนะรถแห่
อืมเพิ่นแห่ยามใดแม่ก็มากับลูกสาวลูกเขย
อื ม
มาตลอดได้ของใส่หมู่เจ้าหังจำหมู่ข่อยบ่ได้
อ่ะ
บ
ซื่อ
อ่ะ
่จำไม่ได้
แม่นี่เลย
ครับ คุณแม่ย้ำอีกครั้งครับเลขที่ชอบงวดนี้ครับคุณแม่
อันแม่ก็ชอบ16 17 61ไปจังซั่นล่ะซื้อรถ
อืมโอเคเนาะ
อันนี้ไปไหว้กี่จุดนี่แม่นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
อันสิมาไหว้ปู่กับย่ากับอันตรงหน้า
นี่ฮะบรรยากาศหน้าปู่องค์ดำเนาะ
นะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อสวัสดีครับ
แม่มาแต่ของไส้เด้อ